ในปัจจุบันโลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ห้องสมุดต่างๆ ไม่สามารถให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ ทำให้เราต้องปรับตัวใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal ลดการสัมผัสและการเดินทาง ต่อยอดการเรียนรู้อย่างไม่มีขีดจำกัดด้วย Hibrary Hibrary เป็นระบบห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์สำหรับองค์กรที่ได้รับการพัฒนาจนสมบูรณ์ที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน รองรับการใช้งานทั้งในระบบ iOS Android และเว็บเบราว์เซอร์ โดยองค์กรต่างๆ สามารถมีห้องสมุดออนไลน์เป็นของตัวเองได้ พร้อมระบบปรับแต่งธีมเพื่อให้เข้ากับอัตลักษณ์ขององค์กร เราคัดสรร e-book e-textbook e-magazine e-newspaper ถูกลิขสิทธิ์ที่อัปเดตใหม่และขายดีจากทั้งนักเขียนอิสระและสำนักพิมพ์มาให้เลือกมากมาย มีฟีเจอร์การอ่าน e-book ตามแบบมาตรฐานสากล ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ และ อี พับ สำหรับไฟล์ อี พับ เรามีระบบรองรับการอ่านออกเสียง เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้อ่านที่มีปัญหาในการอ่าน ซึ่งระบบการอ่านออกเสียงนี้มีแค่ใน Hibrary ที่เดียวเท่านั้น เรามีระบบจัดการสิทธิทรัพยากร การยืม คืน จองคิว ที่มีประสิทธิภาพ พร้อมเก็บเวลาการอ่านเพื่อวัดผลความคุ้มค่าของทรัพยากรที่ให้บริการ สามารถรองรับการใช้งานแบบ Walk-in ได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าใช้งานได้อย่างสะดวก สำหรับการให้บริการในห้องสมุดหรือสถานที่ต่างๆ มีระบบการค้นหาห้องสมุดที่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ สามารถสมัครสมาชิกห้องสมุดได้ง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน มีบริการ Cloud Storage สำหรับเผยแพร่ทรัพยากรขององค์กร รองรับ อีบุ๊ก วิดีโอ และพอดแคสต์ ไม่ต้องเสียค่าระบบหรือค่าบำรุงรักษาระบบแบบรายปี พร้อมทั้งรองรับระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดเสมอ Hibrary ได้รับความไว้วางใจจากองค์กรต่างๆ ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน โรงเรียนและมหาวิทยาลัย โดยมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชน ผ่านห้องสมุดประชาชน สามสิบเก้า แห่ง ครอบคลุมในทุกภาคของประเทศไทย เราอยากให้ห้องสมุดของเราสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด มีทรัพยากรที่ตอบโจทย์ที่สุด และสนับสนุนอีบุ๊กแบบถูกลิขสิทธิ์ ปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ เพื่อการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วย Hibrary ระบบห้องสมุดออนไลน์ที่สมบูรณ์ที่สุด